สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องจะมารีวิว บ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะน้องจะแต่งตัวไปวันภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ลาเล่นลาเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นประกวดนาง
ยืนอยู่นี่
พัชมานะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวผมก่อนนะคะ อันนี้คือผมปลอมนะคะ ผมจริงนะคะ นี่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 ค่ะ ผมจริงที่ดึงแล้วหลุดนะคะ แต่ก็อย่ามาดึงของอีฉันเถอะนะคะ เพราะอีฉันไม่ชอบนะคะ รองเท้าส้นสูงนะคะ ก็เป็นของ รองเท้าส้นสูงเป็นของเงินนะคะ รองเท้าส้นสูงเป็นของเงินนะคะ ของเงินนะ ปากเป็นของลิปกวางนะคะ อันนี้คิ้วนะคะ คิ้วก็เป็นของ คิ้วกวางเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างของกวางหมดเลยนะคะ นะคะ วันนี้ก็จะไปวันภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องนี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ